จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อครูฝึกทหารระดับสูงตัดสินใจลาออกจากกองทัพอินเดียไปเป็นครูใหญ่ในโรงเรียนชนบท สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องรัชชาซี ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กีทา ครูฝึกทหารฝีมือดีของกองทัพอินเดีย เธอเป็นทั้งความภาคภูมิใจ และเป็นกำลังสำคัญของกองทัพ แต่แล้วในวันหนึ่ง อยู่ๆเธอก็ตัดสินใจลาออกจากราชการ ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนในกองทัพตกใจ อีกทั้งพวกเขายังสงสัยว่าทำไม ทหารหญิงฝีมือดีอนาคตไกลอย่างกีทา ถึงตัดสินใจลาออกจากกองทัพ ซึ่งเมื่อผู้บัญชาการถามถึงเหตุผล เธอก็ตอบว่าเธอจะไปเป็นครู แต่แทนที่เธอจะไปเป็นครู อยู่ที่โรงเรียนชั้นนำในเมืองใหญ่ ทหารโปรไฟล์ดีอย่างเธอ กลับเลือกไปสอนที่โรงเรียนบ้านนอกอันห่างไกล โดยในระหว่างเดินทาง เมื่อชาวบ้านรู้ว่าเธอจะมาเป็นครู พวกเขาก็ดูตกใจอยู่ไม่น้อย ส่วนคนขับรถสามล้อก็ได้เล่าให้กีทาฟังว่า ตอนนี้ที่นั่นไม่ใช่โรงเรียน แต่เป็นเหมือนตลาดสดที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและสิ่งสกปรก โดยในขณะที่นักเรียนยกพวกตีกันเรื่องวรรณะ ครูอาจารย์กลับยังนิ่งเฉยต่อปัญหา แถมในบางครั้งครูอาจารย์เหล่านั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาซะเอง เมื่อกีทาเดินทางไปถึง เธอก็ได้เห็นว่าร้านขายของชำขายบุหรี่ให้นักเรียนอย่างเปิดเผย ส่วนสภาพโรงเรียนก็ชำรุดทรุดโทรม เพราะไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ ทั้งจากนักเรียนและบุคลากร ส่วนความเป็นระเบียบวินัยของเด็กๆ ก็แทบไม่มีให้ได้เห็นแม้แต่น้อย เพราะไม่มีอาจารย์มาควบคุมดูแล ซึ่งครูบางคนก็จับกลุ่มกันเม้าท์มอย ครูบางคนก็เอาแต่ดูซีรีส์ดูละคร ในทั้งๆที่เป็นเวลาการเรียนการสอน หนักยิ่งไปกว่านั้น ก็คือครูที่ทิ้งหน้าที่ความเป็นครู แล้วก็ออกไปทำงานทำธุระส่วนตัว แถมในบางครั้งครูเหล่านั้น ก็ยังเกณฑ์นักเรียนออกไปใช้แรงงาน และหากินกับความล้มเหลวทางการศึกษา ราวกับเป็นขบวนการเถื่อน ที่สามารถทำได้อย่างเปิดเผย โดยไม่มีความละอายแก่ใจเลยสักนิด ในระหว่างที่กีทาเดินสำรวจโรงเรียน ก็มีชาวบ้านน่าสงสาร เข้ามาขอให้พาไปสมัครเรียน แต่เมื่อกีทาเข้าไปขอใบสมัครด้วยความสุภาพ เจ้าหน้าที่กลับทำตัวเสียมารยาทใส่ แถมยังไล่ให้พวกเธอออกไปรอรองครูใหญ่ ที่จนป่านนี้แล้วก็ยังไม่มาทำงาน เพราะมัวแต่ไปทำธุระส่วนตัว โดยหลังจากที่เขามาถึง เขาก็เรียกค่าเทอมที่แพงกว่าปกติมาก ซึ่งทางด้านกีทาก็รู้ดี ว่ารองครูใหญ่จะโกงเอาเงินส่วนต่างจากรัฐ เธอจึงต่อว่าสั่งสอนไปโดยไม่เกรงกลัว เพราะความจริงแล้ว เธอมาทำงานที่นี่ในฐานะครูใหญ่ โดยหลังจากนั้นเธอก็ออกมาเคาะสัญญาณเรียกรวมนักเรียน เพื่อแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่าต่อจากนี้โรงเรียนภายใต้การดูแลของเธอ จะไม่มีใครกระโดดข้ามกำแพง และจะไม่มีใครเข้าโรงเรียนสาย ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์หรือนักเรียน รวมถึงกฎระเบียบข้อบังคับอื่นๆ ต่อจากนี้ทุกคนก็จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ไม่อย่างนั้นก็จะถูกตักเตือนลงโทษ หรืออาจถึงขั้นถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งการที่กีทาประกาศกร้าวว่าต่อจากนี้โรงเรียนจะต้องเป็นโรงเรียน มันก็ทำให้ครูอาจารย์หลายคนไม่พอใจ ยกเว้นก็แต่ครูสุชีลา ครูเพียงคนเดียวในโรงเรียนแห่งนี้ที่ทำหน้าที่ครูเป็นอย่างดีมาโดยตลอด เนื่องจากกีทาเคยเป็นครูฝึกทหาร เธอจึงมีความเคร่งครัดในระเบียบวินัยสูง แถมเธอยังไม่เกรงกลัวอะไร เห็นได้จากการที่เธอกล้าสั่งกล้าชน กับครูอาจารย์ทุกคนอย่างไม่ไว้หน้า ส่วนขนบวิถีปฏิบัติเดิมๆที่ไม่ดี เธอก็สั่งยกเลิกโดยไม่สนใจอะไร อย่างเช่นประตูกั้นห้องทำงาน ที่ครูใหญ่คนเก่าทำไว้เพื่อความเป็นส่วนตัว กีทาก็สั่งให้ภารโรงเอาออกในทันที ไม่นานหลังจากนั้น กีทาก็ได้ออกไปตักเตือนและสั่งห้าม ไม่ให้เจ้าของร้านชำขายบุหรี่ให้กับนักเรียนโดยเด็ดขาด แต่เจ้าของร้านก็ปฏิเสธการให้ความร่วมมือ แถมเขายังพูดจาอวดดีใส่ ทางด้านกีทาจึงต้องแสดงให้เห็นถึงความโหดและความใจกล้าของเธอ โดยการพังทำลายร้านค้า แล้วก็ข่มขู่เจ้าของร้านด้วยท่าทีที่น่ากลัว ทำเอาพวกนักเรียนที่ได้เห็น พากันหนีเข้าโรงเรียนด้วยความตื่นตกใจ ซึ่งความโหดเหี้ยมใจนักเลงของครูใหญ่ ก็เป็นที่พูดถึงของนักเรียนทุกคน ยิ่งเรื่องนี้ถูกเล่าผ่านเด็กๆ ความโหดและความเก่งกาจของกีทา มันก็ยิ่งถูกแต่งเติมเพิ่มมากขึ้น จนเธอกลายเป็นเหมือนเทพเจ้าในสายตาเด็กๆ แต่ในขณะที่กีทามีมุมน่าเกรงขาม เธอก็มีอีกมุมที่ทั้งอบอุ่นและอ่อนโยน อย่างเช่นการที่เธอทานมื้อกลางวันกับเด็กๆ แถมยังแบ่งอาหารให้ชิมอย่างเป็นกันเอง ส่วนเด็กคนไหนที่ยังกลัวเธออยู่ เธอก็เข้าไปดูแลเอาใจใส่ จนเด็กเหล่านั้นมองเธอเป็นเหมือนนางฟ้า เช้าวันต่อมา กีทาได้เปลี่ยนการออกกำลังกายหน้าเสาธงแสนน่าเบื่อ มาเป็นการเปิดเพลงสุดมัน ให้เด็กๆได้เต้นอย่างสนุกสนาน นอกจากนี้เธอก็ยังเชิญชวนให้เด็กๆมาโรงเรียนในวันอาทิตย์ ซึ่งเธอก็ไม่ได้ให้เด็กๆมาเรียน แต่ให้มาทำกิจกรรมส่งเสริมความสามารถ ตามที่เด็กๆแต่ละคนชอบและมีพรสวรรค์ ซึ่งก็มีเด็กนักเรียนหลายคนที่สนใจและเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อแสดงความสามารถของตัวเอง ตัดฉากไปที่รามา เจ้าของโรงเรียนเอกชนรายใหญ่ โดยในสายตาของชายคนนี้ โรงเรียนไม่ใช่สถานศึกษา แต่เป็นแหล่งหาเงินชั้นยอด ส่วนนักเรียนเก่งๆก็ไม่ใช่ความภาคภูมิใจ แต่เป็นเหมือนสินค้าที่มีไว้โปรโมทชื่อเสียงของโรงเรียน และด้วยเหตุผลและความโลภนี้ มันก็ทำให้รามาอยากผูกขาดธุรกิจการศึกษา ซึ่งเขาก็จะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองรู้สึกสิ้นหวังกับการส่งลูกเรียนโรงเรียนรัฐเพื่อให้โรงเรียนเอกชนของเขากลายมาเป็นตัวเลือกเดียวทางการศึกษาดังนั้นการที่กีทาเข้ามาปฏิรูปโรงเรียนรัฐให้ดีและมีความหวังมากขึ้นมันจึงเป็นเหมือนภัยคุกคามร้ายแรงที่รามาต้องหาทางกำจัดให้ได้โดยเร็ว แม้ในตอนนี้ทั้งครูและนักเรียนต่างก็เกรงกลัวเกรงใจครูใหญ่กีทาแต่ก็ยังมีนักเรียนอยู่คนหนึ่งที่ไม่ยอมทำตามกฎระเบียบและคำสั่งเนื่องจากเด็กคนนั้นเป็นลูกสสซึ่งเมื่อมีปัญหาขัดข้องใจอะไรเขาก็มักจะเรียกพ่อมาจัดการให้แต่ทางด้านกีทากลับไม่เกรงกลัวอิทธิพลของสสเลยสักนิดแถมเธอยังกล้าเผชิญหน้าและกล้าดุด่าสั่งสอนอย่างตรงไปตรงมาจนในที่สุดลูกสสก็ยอมเชื่อฟังทำตามเธอซึ่งวีรกรรมของกีทาในครั้งนี้ก็ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักของคนทั้งเมืองในฐานะครูใหญ่สุดโหดที่กล้าปะทะเดือดกับคนระดับสส หลังจากดูแลจัดการทั้งเรื่องครูและนักเรียนไปได้บ้างแล้วกีทาก็หันมาจัดการเรื่องสถานที่โดยเธอได้ให้เหล่าผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการปรับปรุงโรงเรียนให้ดีขึ้นซึ่งในตอนแรกก็ไม่มีใครอยากมาช่วยเลยแต่กีทาก็ได้พูดโน้มน้าวและชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของโรงเรียนจนในที่สุดทุกคนก็ให้ความร่วมมือทำให้โรงเรียนที่เคยชำรุดทรุดโทรมกลับมาดูดีและใช้งานได้อีกครั้ง วันต่อมาหลังจากที่กีทาเข้าไปนั่งเรียนกับเด็กๆเพื่อประเมินคุณภาพการสอนเธอก็ได้รู้ได้เห็นว่าการสอนของครูต่ำกว่ามาตรฐานมากครูหลายคนสอนไม่รู้เรื่องครูหลายคนไม่มีความรู้ความสามารถมากพออย่างเช่นการที่ครูสอนภาษาอังกฤษไม่สามารถพูดอังกฤษได้ส่วนทางด้านครูสอนคณิตศาสตร์ก็สักแต่จะสอนไปวันๆโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่สอนไปนั้นสามารถนำไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างทางด้านครูสอนวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีความสามารถและความกล้ามากพอที่จะทำการทดลองให้นักเรียนศึกษาและด้วยเหตุนี้กีทาจึงได้สั่งให้ครูแต่ละคนไปพัฒนาความรู้ความสามารถให้เหมาะสมและเพียงพอสำหรับสอนนักเรียนซึ่งหลังจากนั้นครูแต่ละคนก็ตั้งอกตั้งใจพัฒนาตัวเองจนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะกีทาได้ยื่นคำขาดไว้ว่าหากไม่พัฒนาให้ผ่านเกณฑ์ภายใน30วันจะถูกไล่ออกในทันที ตัดฉากไปที่ครูพละในขณะที่ครูคนอื่นๆกำลังเคร่งเครียดอยู่กับการประเมินความสามารถครูพละกลับยังสบายอกสบายใจเพราะเขาคิดว่าวิชาของเขาไม่จำเป็นต้องมีหลักวิชาการอะไรมากซึ่งที่ผ่านมาเขาก็แทบไม่ได้สอนอะไรเพราะเขามักจะปล่อยให้เด็กๆเล่นสนุกไปเรื่อยซึ่งเมื่อครูพละเห็นกีทาเดินผ่านมาเขาก็รีบเรียกนักเรียนมารวมตัวแล้วก็สั่งให้ทำกายบริหารเพื่อให้กีทาเห็นเหมือนว่าเขาเป็นครูที่ยังทำหน้าที่ได้ดีแต่นั่นมันก็ยังไม่เพียงพอสำหรับกีทา เพราะสิ่งที่เธอคาดหวังให้เด็กๆได้รับจากวิชาพละไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพร่างกาย แต่เธอยังต้องการให้เด็กๆได้รู้จักคำว่ากีฬา ได้เรียนรู้การแข่งขันและการทำงานเป็นทีม นอกจากนี้ เธอก็ยังต้องการให้โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กที่มีความสามารถได้ฝึกฝนและพัฒนาความเป็นเลิศด้านกีฬา ด้วยเหตุนี้กีทาจึงสั่งให้ครูพละไปพัฒนาความรู้ความสามารถเพื่อเตรียมตัวไว้สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬา ตัดฉากไปที่รองครูใหญ่ ก่อนที่กีทาจะมาที่นี่ เขาเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในโรงเรียน จนสามารถสั่งหรือทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ดังนั้นการมาของกีทาจึงทำให้เขาเสียทั้งอำนาจและผลประโยชน์ เขาจึงเป็นอีกคนที่จ้องกำจัดกีทาออกไปจากโรงเรียน โดยหลังจากที่เขาสืบรู้ว่ากีทาได้รับแต่งตั้งให้เป็นครูใหญ่จากคำสั่งตรงของรัฐบาลกลาง ในทั้งที่เธออายุยังไม่มาก รองครูใหญ่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่ากีทาใช้วิธีติดสินบนซื้อตำแหน่ง เขาจึงจะใช้เรื่องนี้เล่นงานกีทา แต่ทางด้านกีทาก็ได้ออกคำสั่งพักงานรองครูใหญ่ซะก่อน เนื่องจากมีครูและนักเรียนหญิงหลายคนร้องเรียนว่ารองครูใหญ่คุกคามทางเพศ การสอบวัดระดับผลเป็นเหมือนตัวชี้วัดคุณภาพและชื่อเสียงของโรงเรียน แต่ที่ผ่านมาแทนที่ครูจะสอนและพัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถมากขึ้น ครูหลายคนกลับเลือกใช้วิธีการในการกำจัดเด็กที่ไม่ฉลาดออกจากระบบ ด้วยการประเมินผลให้สอบตก เพื่อให้เหลือแต่เด็กที่มีผลการเรียนดี ซึ่งวิธีการที่ไร้จรรยาบรรณนี้ ก็เป็นเหมือนการทำลายชีวิตเด็กๆที่สอบตก ให้ต้องหมดอนาคตทางการศึกษา ซึ่งเมื่อกีทาได้รู้เรื่องนี้ เธอก็เรียกครูอาจารย์มาตำหนิ แต่ครูอาจารย์ก็ช่วยกันเถียง ว่าเด็กพวกนั้นไร้ความสามารถเอง ทางด้านกีทาเลยสวนกลับไป ว่าพวกคุณต่างหากที่ไร้ความสามารถ ถ้าพวกคุณสอนได้เฉพาะเด็กฉลาด พวกคุณก็อย่าเรียกตัวเองว่าครู หลังจากนั้นกีทาก็ได้ออกคำสั่งให้ปัดเกรดขึ้น เพื่อให้เด็กที่สอบตกได้เลื่อนชั้น ส่วนเด็กที่ตัดสินใจเลิกเรียนไปแล้ว ก็ถูกเรียกตัวกลับมาเรียนทั้งหมด ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเด็กๆดีใจกันมากๆ ส่วนเหล่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็ดีใจและรู้สึกขอบคุณมากเช่นกัน ซึ่งผลงานและสิ่งดีๆที่กีทาทำมาทั้งหมดนี้ มันก็ทำให้โรงเรียนรัฐบาลได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากชาวบ้าน ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่โรงเรียนนี้ เพราะแนวความคิดความเป็นครูที่ดีของกีทากำลังแพร่กระจายไปยังโรงเรียนรัฐอื่นๆ ด้วยเหตุนี้ รามาจึงจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อไม่ให้คนหนีไปโรงเรียนรัฐ จนธุรกิจโรงเรียนเอกชนของเขาเจ๊ง โดยหลังจากนั้นไม่นาน รามาก็ได้บุกไปข่มขู่กีทาถึงที่บ้าน แต่เธอก็แทบไม่ได้ตอบโต้อะไรมาก เพราะพ่อของเธอเข้ามาตอบโต้แทน แถมพ่อยังไล่รามากลับไป โดยที่ไม่เกรงกลัวเลยสักนิด ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่ากีทาได้รับความกล้าหาญและจิตใจที่ดีมาจากพ่อ เช้าวันต่อมา นายอำเภอได้เดินทางมาที่โรงเรียน เพื่อตรวจสอบเล่นงานกีทาตามคำสั่งของรามา แต่สิ่งที่นายอำเภอได้เห็น กลับมีแต่ผลงานที่น่าทึ่งของกีทา ทั้งการจัดระเบียบการเรียนการสอน และการปรับปรุงโรงเรียนให้ดีขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้นายอำเภอยอมรับนับถือ จนเขาตัดสินใจไม่เล่นงานกีทา แถมเขายังมาเตือนด้วยความหวังดี ว่าในตอนนี้กำลังมีคนจ้องจะเล่นงาน ซึ่งทางด้านกีทาก็พอจะรู้ว่ารามาคือคนที่อยู่เบื้องหลัง ตัดฉากไปที่สอสอหลังจากที่ถูกกีทาลูบคม เขาก็อยากจะแก้แค้นเอาคืน และในขณะเดียวกัน ทางด้านรองครูใหญ่ก็อยากจะกำจัดกีทาออกไปจากโรงเรียน เขาจึงตัดสินใจมาร่วมมือกับสอสอด้วยการช่วยให้แก๊งนักเลงบุกเข้าไปกระทืบกีทาถึงที่โรงเรียน แต่เนื่องจากพวกเขาไม่รู้ว่ากีทาเคยเป็นครูฝึกทหารสุดโหด พวกเขาเลยส่งนักเลงไปแค่ไม่กี่สิบคน ซึ่งนั่นก็ทำให้กีทาสามารถรับมือกับพวกนักเลงได้สบายๆ วันต่อมาอยู่ๆพวกนักเรียนก็ยกพวกตีกัน ส่วนครูอาจารย์ผู้ชายก็เอาแต่ยืนมองโดยที่ไม่เข้าไปห้าม ทางด้านกีทาเลยต้องฉีดน้ำใส่ จนในที่สุดพวกเด็กๆก็หยุดตีกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการหยุดตีกันแค่ชั่วคราว เพราะเหตุวิวาทของความขัดแย้งนี้ มันคือการแบ่งแยกทางชนชั้นวรรณะที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมมานาน และด้วยปัญหาเหล่านี้ รามาจึงได้ใช้มันเป็นเครื่องมือ ในการปลุกปั่นให้เกิดการทะเลาะวิวาท เพื่อล่อให้กีทาเข้ามาจัดการปัญหาเรื่องวรรณะที่เป็นปัญหาละเอียดอ่อนมากๆ จนมันเสี่ยงต่อการถูกชาวบ้านต่อต้าน แต่ถึงแม้กีทาจะรู้ถึงความเสี่ยงนี้ดี เธอก็ยังลุยแก้ปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ด้วยการเผาทำลายสายสิญจน์สิ่งของที่เป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งแยกชนชั้น เช้าวันต่อมา กลุ่มชาวบ้านที่เคร่งเรื่องวรรณะก็ได้บุกมาชุมนุมประท้วง เพื่อขับไล่กีทาออกไปจากเมือง แต่แทนที่เธอจะเลี่ยงการเผชิญหน้าตามคำแนะนำของตำรวจ เธอกลับเข้าไปอธิบายพูดคุย และตอบกลับอีกฝ่ายด้วยข้อมูลเหตุผล จนในที่สุดชาวบ้านก็รู้และเข้าใจ ถึงแนวทางและความหวังดีในฐานะครูของกีทา ส่วนผู้คนของรามาก็ไม่สามารถตอบโต้หรือเถียงอะไรได้ ในวันหนึ่ง หลังจากที่อดีตทหารลูกศิษย์ของกีทาได้มาเยี่ยมเธอที่โรงเรียน ทุกคนที่นี่ก็ได้รู้ความจริง ว่ากีทาเคยเป็นทหารฝีมือฉกาจที่มียศสูงเป็นถึงผู้พัน ซึ่งนั่นก็ทำให้ศัตรูของกีทาได้รู้ถึงเหตุผลว่าทำไม กีทาถึงมีทั้งความสามารถและความกล้าหาญที่มากขนาดนี้ ตัดฉากไปที่ครูสอนคณิตศาสตร์ ความจริงแล้วเขาเป็นคนคิดแผนในการปลุกระดมนักเรียนให้ตีกัน แต่เมื่อแผนการไม่สำเร็จ เขาก็กลัวมากๆว่าจะถูกลงโทษ ยิ่งเมื่อเขาได้รู้ว่ากีทาเคยเป็นทหารฝีมือฉกาจ เขาก็ยิ่งกลัวมากขึ้นไปอีก ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ถูกกีทาเรียกเข้าไปพบ เนื่องจากเธอรู้แล้วว่าครูคณิตทำผิดอะไรไว้ แต่แทนที่เธอจะสั่งลงโทษไล่ออก เธอกลับมอบหมายงานสำคัญ ให้ครูคณิตรับผิดชอบดูแลนักเรียนสำหรับการแข่งขันระดับอำเภอ ซึ่งกีทาก็ต้องการให้ครูคณิตได้ทำผลงานเพื่อชดเชยความผิดที่ทำเอาไว้ เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นครูคณิตก็คอยควบคุมดูแลและพูดปลุกขวัญกำลังใจจนทำให้ลูกศิษย์มั่นใจและทำผลงานได้ดีซึ่งรางวัลและความสำเร็จของลูกศิษย์ก็ทำให้ครูคณิตศาสตร์ได้รู้ซึ้งถึงความสุขและความภาคภูมิใจของการเป็นครูในขณะเดียวกันระหว่างการแข่งขันกีฬาหลายๆชนิดกีทาก็ได้มาช่วยครูพละทักท้วงการตัดสินที่มันไม่ถูกต้องยุติธรรมเพื่อให้ความทุ่มเทของลูกศิษย์ไม่สูญเปล่า หลังจากที่โรงเรียนของกีทาทำผลงานในการแข่งขันได้ดีมากๆทางด้านรามาก็รู้สึกร้อนรนอยากจะกำจัดกีทาให้ได้เร็วๆในขณะเดียวกันนั้นรองครูใหญ่ก็ได้เข้ามาเสนอแผนให้รามาลงมือในช่วงงานประจำปีของโรงเรียนด้วยการส่งคนไปมอบดอกไม้ร่วมพิธีแล้วก็ถือโอกาสนั้นเสนอเงินก้อนโตแลกกับการให้กีทาลาออกแล้วก็มาสอนให้กับโรงเรียนเอกชนแต่ไม่ว่าจะยื่นข้อเสนอให้มากแค่ไหนเธอก็ยังคงปฏิเสธอย่างแน่วแน่ เช้าวันหนึ่งหลังจากที่กีทาตื่นนอนเธอก็รู้สึกถึงความผิดปกติที่ในวันนี้พ่อของเธอยังไม่ตื่นเมื่อเธอเข้าไปดูใกล้ๆเธอก็ได้รู้ว่าพ่อได้จากเธอไปแล้วซึ่งการจากไปของพ่อผู้เป็นที่รักก็ทำให้เธอเศร้าเสียใจมากๆแต่หลังจากทำพิธีศพเสร็จสิ้นในช่วงเช้ากีทากลับยังมาทำงานในช่วงบ่ายซึ่งใครหลายๆคนก็มองว่าเธอแปลกยกเว้นก็แต่ครูสุชีลาที่รู้ว่าจิตวิญญาณความเป็นครูคือสิ่งที่ทำให้กีทายังคงมาทำงานในทั้งๆที่ในใจยังคงเศร้ามากๆโดยหลังจากนั้นครูสุชีลาก็ได้เข้าไปปลอบและให้กำลังใจเพื่อให้กีทาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอยู่กับความเศร้า ตัดฉากไปที่รามาหลังจากที่พลาดมาหลายครั้งเขาก็จะใช้การสอบวัดระดับเป็นเครื่องมือในการเล่นงานกีทาโดยพุ่งเป้าไปที่กลุ่มนักเรียนสอบตกที่กีทาเคยออกคำสั่งให้กลับมาเรียนซึ่งรามาก็จะใช้กฎหมายเล่นงานเด็กๆเหล่านั้นให้พวกเขาไม่มีสิทธิสอบแต่สุดท้ายแล้วลูกศิษย์ของกีทาทุกคนก็ได้สอบเพราะก่อนหน้านี้ไม่นานครูคณิตที่กลับใจเป็นคนดีได้เอาแผนชั่วนี้มาบอกกีทาเพื่อให้เธอได้หาทางรับมือซึ่งหลังจากนั้นกีทาก็ได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากสสโดยหลังจากที่ลูกชายสุดดื้อได้รับการอบรมสั่งสอนจนกลายเป็นเด็กดีสสก็รู้สึกขอบคุณกีทามากๆเขาเลยช่วยกีทาจัดการเรื่องการสอบให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในวันหนึ่งแม้มันจะเป็นช่วงปิดภาคเรียนแต่กีทาก็ยังคงมาทำงานซึ่งนอกจากเธอแล้วครูสุชีลาก็เป็นอีกคนที่ยังคงทำหน้าที่ครูอย่างไม่มีวันหยุดแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่การมาทำหน้าที่ในวันนี้ของครูสุชีลาเป็นการมาทำงานวันสุดท้ายก่อนเกษียณซึ่งครูสุชีลาก็ได้เล่าให้กีทาฟังว่าเธอผูกพันกับโรงเรียนนี้มากๆเพราะมันเป็นที่ที่ครูสุชีลาพบรักกับสามี และเป็นที่ที่ลูกชายของเธอเคยเรียน โดยหลังจากที่ลูกชายของเธอเรียนจบ เขาก็จะมาสอนที่นี่เหมือนกับแม่ แต่เขาก็ด่วนจากโลกนี้ไปซะก่อน ซึ่งผู้เป็นแม่ก็เศร้าเสียใจมากๆ กับการจากไปของลูกชาย อีกทั้งเธอยังเสียดายที่ลูกชายไม่มีโอกาสได้ทำหน้าที่ครู แต่ทันใดนั้นเอง กีทาก็ได้ปลอบใจด้วยการบอกความจริง ว่าลูกชายของครูสุชิลา คือคนรักของเธอ และเขาก็เป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้เธอตัดสินใจลาออกจากทหาร แล้วก็มาเป็นครูใหญ่ที่นี่ ไม่นานหลังจากนั้น กีทาก็ถูกตำรวจจับตัวไป ในข้อหาใช้อำนาจเกินขอบเขตหน้าที่ สั่งการปรับเพิ่มเกรดให้เด็กที่สอบตก เพื่อให้ได้มีโอกาสกลับมาเรียน ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังในการแจ้งจับนี้ก็คือรามา แต่ก่อนที่กีทาจะถูกพาตัวไปขึ้นศาล นักเรียนและชาวบ้านจำนวนมาก ก็พากันมาประท้วงปกป้องกีทา ไม่ว่าตำรวจจะออกมาเจรจายังไง พวกเขาก็ยังคงอดทนต่อสู้เคียงข้างกีทา ซึ่งก็โชคดีที่เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ ที่สื่อหลายๆสำนักให้ความสนใจ ทางตำรวจจึงไม่กล้าใช้ความรุนแรงสลายการชุมนุม ในขณะเดียวกัน ครูพละก็พยายามหาทนายมาช่วยกีทา แต่ทนายก็บอกว่าช่วยได้ยาก เพราะกีทาใช้อำนาจเกินขอบเขตจริงๆ เช้าวันต่อมา ตำรวจยังคงไม่สามารถพากีทาไปขึ้นศาลได้ เพราะชาวบ้านปิดเส้นทางเอาไว้ โดยในระหว่างที่ประท้วงกันอยู่นั้น ผลสอบวัดระดับก็ออกพอดี ซึ่งเมื่อพวกเด็กๆเปิดดูผลสอบ ทุกคนต่างก็ดีอกดีใจกันยกใหญ่ เพราะผลคะแนนเป็นที่น่าพอใจมากๆ และที่สำคัญคือ นักเรียนที่กีทาปรับเกรดให้ พวกเขาสอบผ่านกันเกือบทั้งหมด ซึ่งผลสอบที่ว่านี้ก็ทำให้ศาลออกคำสั่งตัดสิน ให้กีทาพ้นผิดจากข้อกล่าวหา ในความคิดของคนเป็นครู ไม่ควรตัดสินว่านักเรียนคนไหนโง่ และไม่ควรพูดว่านักเรียนคนไหนล้มเหลว คนเป็นครูควรคิดอยู่เสมอ ว่าผลลัพธ์ทางการศึกษาเป็นความรับผิดชอบของคนเป็นครู ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ